ตกเลย
วิศก
อืมไม่เล็กครับ
ยังใหญ่เลยครับ สวัสดีครับนานาเพื่อนนักตกปลาและทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาติดตามหลิวริมคลองนะครับวันนี้เราก็พานานามายังริมคลองอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามากันอยู่ที่ เอ่อคลองชวดงูเห่านะฮะเส้นเอ่อ องครักษ์บางน้ำเปรี้ยวนะฮะ ตรงนี้ก่อนขึ้นสะพานทางรถไฟนะครับ เอ่อตรงนี้เขาจะเรียกว่าคลองชวดงูเห่าเดิมนะฮะ ครับวันนี้เราก็เอ่อจะตกกันในระยะ สามจุดเก้า นะครับสายเมนก็ สองจุดศูนย์ สายหน้า หนึ่งจุดห้า ตะขอก็ ศูนย์จุดแปด เช่นเดิมครับเราก็มากับทุ่นนเวนะฮะนเวทุ่นร้อยหนามครับแล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวนี้เลยครับ
ไอ้กูนั้นเกียร์ ลิมิเต็ดกู เอาเลยครับผมแล้ว ไอ้ห่าเอ้ย ไปครึ่งนึงเอามาเอามา
นี่ฮะ เหยื่อเราไม่เหงานะเช่นเคยครับคือไปที่ไหนต้องมีตลอดฮะจะทำให้เราไม่เหงาแล้วก็ไม่แห้วด้วยฮะไม่เคยแห้วนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาทำการลงในไม้แรกเลยนะครับพอได้จัดเตรียมอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปทักทายนักไทยกันสักนิดนะฮะกำลังเตรียมของกันอยู่นะครับ ทักทายสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมโอ้โหกำลังเตรียมของเลยวันนี้มาไล่เลี่ยกันเลยเนาะเรามาพร้อมกัน
กำลังกำลังสร้างบ้านอยู่ครับผม
โอเคโอเคเดี๋ยวให้นาไทยสร้างบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำการลงในไม้แรกกันก่อนเลยครับ
เอาเปรียบผมอีกที่แล้วก็ลงก่อนเนี่ยรอบนี้ก็เอาเปรียบอีกแล้วเนี่ย
ไปครับเดี๋ยวเราไปลงในไม้แรกกันเลยครับ ไปครับนานาไปร่วมลุ้นพร้อมๆกันเลยนะครับ ไม้แรกลงแล้วฮะ เอาวีด นะครับไม้แรกเดี๋ยวเราทำการอ่อยไปก่อนนะครับ
นั่นไงนั่นไงบอกถึงเขานั่นไง
เอ้าก็บอกแล้วไงก็นี่แหละคือการอ่อย
แล้วพวกเองก็จะเข็ดแล้วพวกเองก็จะไม่มาแดกอีก
ไม่หรอกนะไทย เดี๋ยวโน่นแหละรอบหน้าแหละ
อยู่ครับ เรียบร้อยเรียบร้อยวิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้ร้อนเลยดิอาจารย์
บอกแล้วมันต้องโดน
รอไม่ได้
จังหวะนี้
ของ
ใช่ใช่ มาอะไรอาจารย์ที่
วิศก
ไม่เล็กครับโอ้โหขันตรงอาจารย์ไปแล้วนี่นี่ต้องทิ้งต้องทิ้ง ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ เอาไอ้ห่าหมูเพลินเลยแล้วไปตั้งกล้อง ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ นี่ครับจานโดนแล้วครับผม วิ่งน้ำบานเลยครับผมนี่ฮะ ดูดูครับผมได้ถ่ายช็อตอาจารย์งัดของอีกแล้ว ดูคันครับผมดูคันครับโอ้โหเอียงซ้ายเอียงขวาเลยนะครับผม เอาครับเอาเอา
โอ้อาจารย์อย่าเล่นนานดิเอาขึ้นมาแล้ว
ไม่ไม่ไม่
<laughs> มันเหนื่อยครับ
โอ้
ไม่ได้ของใหญ่ต้องใจเย็นๆนี่โอ้โหช็อตนี้ หัวมันเทิงเกิดครับผม
ขอดูตัวหน่อยครับ
มันเล็มอยู่สองรอบอ่ะ
มันมันเด้งสองรอบแล้วที่ผมเห็นนะ
มันมัน
โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะเอาไปตั้งกล้อง เดี๋ยวรอเอาของอาจารย์ขึ้นก่อนเดี๋ยวจะไปตั้งตรงนู้นแล้วเอาร่มลง ใหญ่ครับใหญ่ตรงนี้ใหญ่เดี๋ยวนะ ของเราก็มีอาการครับหางทุ่นลอยครับ
เข้าปากเต็ม
เต็มเต็มปากอ่ะนี่ใช้โอ้ใช้เดียวอุ้ย รุ่นเดียวผมเลยจาน ใช้เท่ากันเลยเต็มปากบนเลย
ตางตีตางไปขึ้น
ดูสิ สวิง
เรียบร้อยเนี่ยคราวหลังอ่ะเอาให้มันใหญ่กว่านี้หน่อยสวิงอ่ะ <laughs> สวิงมันเล็กเกินเอามาของเราบ้างครับผม คือ นั่งนั่งไปมาลงข้อขึ้นข้อลงข้อ
ยังใหญ่เลยครับ
ข้อ ข้อ
ได้แล้วฮะใหญ่เลยฮะ สายสองขึ้นนะครับ
มองดูแล้วน่าจะสูบนานนะ นาแปลงใหญ่ด้วย เครื่องนี้
นี่ติดแล้ว
โอ้
นิ่ง นิ่งเลย แล้วพักมีความตาหนีนะ
อาจารย์ปล่อย safe อีกแล้ว เอาหน้าไม่เพื่อนนะ โอ้โหตัวนี้ใหญ่ว่ะ เฮ้ยก่อนก่อน มึงไม่ต้องตกหรอกมึงรอเอาจากอาจารย์เนี่ย อาจารย์จะไม่กินหรอกยี่สก
ได้
อาจารย์จะไม่กิน มึงรอเอาเลย
อย่าเพิ่งทำให้ขำด้วยหมดแรง
ก่อนบอกไม่ต้องตกแล้วเดี๋ยวรอเอากับอาจารย์พอ เนี่ยปลานินปลานินตัวเดียวแกก็กินไม่หมดแล้วฟันแกไม่มี
นี่แล้ว
ไปแล้วโอ้โหตัวนี้ใหญ่ว่ะอาจารย์
ผมผมพอใจแล้วเหยื่อผมรู้ลงตัวแล้วล่ะรู้แล้วนะ
โอเคแล้วนะ
เออน่าจะลงตัวแล้วเที่ยวนี้
วิ่งน่าดูเลยนะ
โอ้โห
ใหญ่จริง
เท่ากันเลยสามตัว
ไซส์เดียวกันเลย
ไซส์ใกล้เคียงกันหมดเลย แตกต่างกันเป็นขีด
โอเคเลย ได้ที่แล้ว ตอนนี้ก็ดูของท่านอาจารย์ไปก่อนนะครับผม ของผมยังจมน้ำอยู่ ยังขึ้นจากน้ำไม่ได้ ไหวสวยมากเลย โยนจมน้ำ ขึ้นได้ไหม
เหนื่อยเหอะ เหนื่อยสักที
หืม ต้องดับดีแล้ว
เพราะเราน่ะเหนื่อยแล้ว โอ้โห ไซส์
มันโดนอะไร
มันโดนปากบน มันโดนไซส์เท่ากันเลย อ้วนตับเลย
เก็บครับ อ้วนตุ๊บ
โอ้ โอ้โห แจ๋ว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 
ใช้ได้แล้วใช่ไหมลงตัว
เราไม่เหงานะ limited แจ๋วมาก นี่ก็คือคลองธรรมชาตินะครับ
เดินมา เร็ว
เชี่ยเดี๋ยว
เร็วปลากินแล้วไอ้ก้อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
งัดดิงัดดิ
ลงผมจิบ
โอ้โหคราวนี้กินลึกเลย ไม่น่าล่ะ
ยังมีคนนึง
โอ้โห
ดูทางนี้ฮะ เต็มปากครับผมนี่ครับเดี๋ยวอาจารย์
ออกไหม
อาจารย์สวยๆนะ
เดี๋ยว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  รอแป๊บนึง
เดี๋ยวขอภาพนิ่งก่อน
นะ นึงแหละนั่นน่ะ
โอเค
ไซส์เท่ากันเลยฮะเต็มกล้องอีกแล้วครับ
อย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงเดินมาเดินมาอย่าดึงอย่าดึง อย่าขาด อ่ะเดี๋ยวเลย
น้ำฝึกก่อนเหรอ
เอาหน้ามาให้อาจารย์ก่อน
ตากระโดดเอาเบ็ดให้ด้วยนะ
กินแล้วกินแล้ว เร็วๆดิ ผมไม่ชอบแบบเวทแข็งๆอ่ะ แล้วไงก่อน ก่อน มึง มึงเอาขนมปังปั้นเป็นก้อนใหญ่ๆเลยโยนใส่หัวมันเลย มันอยู่กับขอนไม้เน่าตรงนี้แหละที่ผมเกี่ยวเมื่อกี้ ไป ไป เดี๋ยวนะผมบอกแล้วไฟมันเข้าปุ๊บเลยเมื่อกี้ อยู่ครับโอ้โหขี้ขยะข้างล่าง
นั่นนั่นสิ
ดูครับ ไปครับอาจารย์โดนอีกแล้วครับ โอ้โหมุดลงขี้เลนไปเลยนะเมื่อกี้นะ
ใช่ใช่มันมุด
โอ้คันเต็นท์สวยมากเลย ดูดูก่อนดูดูอาจารย์สู้เอียงซ้ายเอียงขวาดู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 คันดู
จานปล่อยปลาเธอหน่อย
อ่า ก่อน
ไปกิน
ทำไมก่อนเป็นอย่างนี้ก่อนเป็นคนอย่างนี้ทำไม
ไปทางนู้นให้หมดเลยนะฮะยี่สกนะฮะเราต้องการปลานิลฮะ
ไม่ไม่ไม่ใหญ่มากตัวนี้ แต่
มันแรงดี
อืม
บอกขอบอกว่าปลาหมายนี้อ้วนตับทุกตัว
ดีที่นายมันแสดงจริงเนาะ
ปลาอ้วนอ่ะ
ตกสี่สี่สี่หาโล ไปงัดขั้นขึ้นตั้งอยู่ซื่อมาติด
มันบ่มีแห้งเด้ เพราะปลาไม่ได้ออกกำลังกายปลาในบ่อ
โอ้โหเข้าปากบนทั้งหมดเลยอะ
ถูกต้องตามกติกาเป๊ะ
เป๊ะๆเลยจานขึ้น
จานโชว์ตัวปลาหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม
โอเค
พอดี
นี่ฮะ
ปลามันเยอะอยู่
แต่ละตัวละตัวนะครับดูไซส์นะฮะเต็มจอเต็มจอทุกตัวเลยครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวคงต้องไปกำไข่จากอาจารย์ละ <laughs> ก่อน ไปขโมยเหยื่อกันดีกว่า
มามามาให้คนละกำมา
ขโมยเหยื่อดีกว่าเว้ย เหยื่อเราชักเหงาแล้วเนี่ย
ไม่เหงาหรอกนะไทย
ครับสำหรับวันนี้เราก็คงต้องขอปิดคลิปไปเพียงแค่นี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูปลารวมกันนะครับได้เวลากลับแล้วฮะไปครับเดี๋ยวเราไปดูปลารวมกันครับ ครับนี่ครับสำหรับปลารวมวันนี้นะฮะ ก็จะเป็นเออเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวฮะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูชัดๆเนี่ย ยี่สกใหญ่ฮะ สามตัวแล้วก็ตัวเล็กตัวหนึ่งแล้วก็ปลาตะเพียนใหญ่อีกตัวหนึ่งนะฮะ นี่ฮะ อย่างใหญ่เลยครับวันนี้ก็รวมๆแล้วตกก็ประมาณเออ ประมาณหกโลได้ฮะเนี่ย นี่ฮะ นี่ครับคือปลารวมวันนี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอหมดเวลาไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่ได้เข้ามาติดตามและรับชม ครับสำหรับวันนี้ก็ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านนะครับสำหรับผมก็คงต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ครับวันนี้เราก็มีไฮไลท์นะฮะได้ลงน้ำอีกแล้วครับ นี่ฮะช่างไทยอะไรเดินนะครับเพิ่งจะใส่เสื้อผ้านะฮะ ลงน้ำอีกแล้วครับท่าน ปลายหลุดนะฮะเจอตัวใหญ่เข้าไปแล้วก็เออกระชากปลายปลายคันหลุดไปเลยครับ แล้วแกก็เพิ่งจะขึ้นมาแล้ว
มัดแน่นมัดแน่นแล้วนะอาจารย์
อ๋อ
พอได้จังหวะพอดีกะว่าจะลงไปสำรวจหมาย
อ่าอ่าอ่า
ก็เลยลงไปเคลียร์รันเวย์ไว้เดี๋ยวจะกลับมาซ้ำใหม่
อ่า ครับเดี๋ยวเราจะกลับมาซ้ำกันใหม่นะครับ ไปครับ
เคลียร์